มาแล้วครับขบวน 418 นะฮะ ก็วันนี้ ล่าช้าอยู่ประมาณ 60 กว่านาทีนะเพราะว่า ปู่เครื่องพังไป1เครื่องนะฮะใช้ได้เครื่องเดียวนะ
โปรดทราบที่สถานีเมืองพลผู้โดยสารขบวนผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถสถานีคลองหนองพะวาท่านที่นำติดตัวมาด้วยทุกท่านนะครับที่สถานีเมืองพล เทียบชานชาลาที่2ถึงขบวนรถท้องถิ่นที่418รับส่งผู้โดยสารสถานีปลายทางสถานีหน้าท่าอากาศยาน
ช่างเครื่องเต๋าเป็นคนขับนะฮะวันนี้ช่างเครื่องเต๋าทำ 418 มานะครับวันนี้
ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีเมืองพลจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี หนองมะเขือหนองบัวลายกุดบากบัวใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ออกแล้วครับ ถึงปู่จะใช้ได้เครื่องเดียวแต่ก็เสียง ยังคำรามลั่นเลยนะครับปู่ <laughs> พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่านะเพราะว่าพังไป1เครื่องนะอาจจะไม่ได้มาทำ415นะพรุ่งนี้